มานี่ อุ้ย อุ้ย มานี่ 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 ตัวเล็กมาก มันนี่ตัวเล็กมาก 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 อุ้ย
อ้าปากทำไม
เอื้อ เอื้อ
ใช่เห็ดไหม ขอดูหน่อย
มันนี่ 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 ตก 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 มันสิตก